ก็มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาครับว่าเทคนิคการวัดค่า NPK ในนาข้าวในดินทำยังไงครับ ทุกวันนี้มีเครื่องดิจิตอลครับ ราคาไม่แพง ก็จะมีส่วนที่เป็นหัวเสียบ ตัวนี้ครับเราเสียบลงไปในดินเลยครับ แล้วก็จะมีจอดิจิตอลแสดงค่า NPK และ พี เอช ให้เราครับมาดูกันครับว่าเราวัดกันยังไงครับ เราจิ้มลงไปเลยครับ เราจิ้มตัวเหล็กลงไปในดินครับ จากนั้นครับรอสักพักหนึ่งครับ รอสักพักหนึ่งเราก็มาดูจอดิจิตอลดูค่า NPK เห็นไหมครับ ดูค่า NPK แสงอาจจะเข้านิดนึงครับ ดูไม่ชัด จุดนี้ครับค่าไนโตรเจน สามสิบเจ็ด ค่าไนโตรเจน สามสิบเจ็ด ค่าฟอสฟอรัสค่า P ห้าสิบสอง แล้วก็ส่วนโพแทสเซียมครับ หนึ่งร้อยห้า เห็นไหมครับว่าในนาข้าวของเรานั้น พี เค เขาจะอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเสียเงินมาเติมครับ แต่ไนโตรเจนครับสำคัญที่ไนโตรเจน ไนโตรเจน สามสิบเจ็ด นี่ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ครับ ซึ่งเกณฑ์มาตรฐานจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงสองร้อย ครับ การวัดค่า NPK ครับ ถือเป็นการทำการเกษตรที่แม่นยำ ใส่ปุ๋ย เติมปุ๋ยให้เหมาะสมกับความสมบูรณ์ของดิน เป็นส่วนหนึ่งครับที่จะช่วยเกษตรกรนั้นประหยัดต้นทุนเรื่องปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยยูเรียปัจจุบันครับ ยูเรียกระสอบหนึ่งประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 ที่มีธาตุ พี เค เข้ามาพ่วง ราคาจะสูงขึ้นครับ บางบางยี่ห้อถึง สองพัน กว่าบาทครับ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน นั่นก็คือการวัดค่า NPK ครับ และใส่ปุ๋ยให้เหมาะสมกับมาตรฐานธาตุอาหารในดินที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของต้นข้าว จะช่วยเกษตรกรประหยัดปุ๋ย ประหยัดต้นทุนไปกว่า สี่สิบ ครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งที่จะช่วยเกษตรกรประหยัดต้นทุน ในเรื่องของเทคนิคการทำนาเปียกสลับแห้ง หลังจากที่เราเติมน้ำครับ เราเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งในห้วงเวลาที่เหมาะสม กระตุ้นระบบราก การแตกราก การแตกกอ ซึ่งการเปียกเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งจะทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ถ้าเกิดช่วงเวลาการเจริญเติบโตของต้นข้าวปัญหาวัชพืชครับ มีน้อยครับ เราสามารถจะเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งได้เลย